แน่
ทำไมอ่ะ
เปิดมาในเฟซอะตั้งแต่เช้าอะคนลงให้ดอกกุหลาบกันอะ
แล้วมียัง
มีแล้ว อุ้ยแปรงฟันยัง
หยอกอีกแล้ว
จบ
น่ารัก
จบ ปีเนี้ยถ้าไม่มีแฟนแย่แน่
ทำไมอ่ะ
เปิดมาในเฟซอะตั้งแต่เช้าอะคนลงให้ดอกกุหลาบกันอะ
แล้วมียัง
มีแล้ว อุ้ยแปรงฟันยัง
หยอกอีกแล้ว
จบ
จบ ปีเนี้ยถ้าไม่มีแฟนแย่แน่
ทำไมอ่ะ
เปิดมาในเฟซอะตั้งแต่เช้าอะคนลงให้ดอกกุหลาบ
สวัสดีค่ะแม่แม่ FC แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านอุ้ยนะคะ ยิ้มนะคะ ตั้งแต่เมื่อคืนตั้งเนี่ยค่ะลุ้นมานานแล้วนะคะ ตอนนี้พ่อพ่อแม่แม่ FC คุณแพรแล้วก็คุณฟอร์ดนะคะ ยิ้มไม่หุบไปตามๆกันนะคะ โอ้ยชื่นใจนะคะเนาะ น่ารัก ครูฟอร์ดรอบนี้ต้องเอาใจคุณแพรเยอะๆนะรู้ไหม นี่นะคะพ่อแม่แม่เอ้ยนะคะ ดูแล้วดูอีกนะคะ น่ารัก
แน่นอน
เรือกล้วยก็มีให้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่ซิมาโยกมาโยกสกูตเตอร์พี่ก็มีให้ขับ
โอบางแสนใครที่อยากมีแฟนสมหวังแน่นอน
เรือกล้วยก็มีให้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่ซิมาโยกมาโยกสกูตเตอร์พี่ก็มีให้ขับ
โอบางแสนใครที่อยากมีแฟนสมหวังแน่นอน
เรือกล้วยก็มีให้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่ซิมาโยกมาโยกสกูตเตอร์พี่ก็มีให้ขับ
โอบางแสน
ไม่มีแฟนแย่แน่
ทำไมอ่ะ
เปิดมาในเฟซอะตั้งแต่เช้าอะคนลงให้ดอกกุหลาบกันอะ
แล้วมียัง
มีแล้ว
หวานอะไรไม่เท่าแล้วนะคุณ
แปรงฟันยัง
จบ
จบ วันวาเลนไทน์ปีเนี้ยถ้าไม่มีแฟนแย่แน่
ทำไมอ่ะ
เปิดมาในเฟซอะตั้งแต่เช้าอะคนลงให้ดอกกุหลาบกันอะ
แล้วมียัง
มีแล้ว อุ้ยแปรงฟันยัง
ใครที่อยากมีแฟนสมหวังแน่นอน
เรือกล้วยก็มีให้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่ซิมาโยกมาโยกสกูตเตอร์พี่ก็มีให้ขับ
โอบางแสน